ใครอยากมาให้ผมดูแลนะครับ ได้นะครับ ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอซ่อมอยู่นะครับ ของคันนี้สีขาวคันนี้เดี๋ยวรอซ่อมอยู่นะครับ คันสีบอลคันนี้นะครับ มาจากอุบล เครื่องคาบูแปลงเป็นหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวลูกค้ามารับรถน่าจะประมาณสักวันพุธที่โอนตังมาครบทุกอย่าง เดี๋ยวก็จะสไลด์กลับให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับคุยกับลูกค้าแล้วผมไปส่งลูกค้าแล้วคันนี้น้ำมันเกียร์หาย หรือน้ำมันเกียร์ขาดนะครับ ผมเติมน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าแล้วทีแรกลูกค้ามาเลยนะคันนี้นะครับ เกียร์วิ่งไม่ได้เลย ตอนที่มาหาผมจอดหน้าบ้านผมแล้วก็เข้าเกียร์ไม่ไปเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์เกียร์จับแล้วเข้าแล้วปกติแล้วเกียร์เข้าครบอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องยกเกียร์นะครับ เปลี่ยนซีลท้ายเครื่องท้ายเกียร์กันนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับผมคันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ สีดำนะครับ คันสีดำไม่เกี่ยว คันสีดำเอารถเมียนะครับ คันนี้ก็เสร็จนานแล้วจอดรออยู่ คันนี้ก็ลูกค้าก็มาให้ผมดูแล เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ลูกค้าไม่รีบนะครับของคันนี้นะครับ แล้วก็ของคันนี้ก็เช่นกันนะครับ เครื่องคาบูแปลงเป็นหัวฉีดนะครับ ของคันนี้ก็ลูกค้าก็ไม่รีบ ลูกค้าก็จ่ายตังมาเป็นบางส่วน แล้วก็พยายามเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ คันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับรถช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นๆผมสตาร์ทเครื่องอะไรเครื่องก็ปกติดีแอร์อะไรเย็นดีนะครับคันนี้ก็ไล่เก็บทุกอย่างนะครับ ของคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไล่เก็บของเครื่องยนต์เป็นหลักเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ เครื่องยนต์เป็นหลักคืออะไรนะครับ เครื่องยนต์เป็นหลักก็คือคอยแยกนะครับ หัวเราเตอร์นะครับ วาล์วน้ำนะครับ ท่อน้ำต่างๆ ดูกันเอาครับ ท่อน้ำแป๊บน้ำเหล็กนะครับ ชุดยางแท่นเครื่องนะครับ แอร์รั่ว เปลี่ยนคอมแอร์ เติมน้ำยาแอร์สายพานนะครับ แต่สายพาน timing ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนกรองเกียร์นะครับ คันนี้ก็ดูแลให้เต็มที่นะครับ แล้วก็จะล้อหลังรู้สึกว่าน่าจะมีพวกคอท่อนะครับ ดุมล้อน่าจะข้างนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูบิลก่อนถามไว้เยอะละลูกค้าก็ยังไม่มีเวลามาเอาแต่จ่ายตังครบแล้วนะครับคันนี้ครบสมบูรณ์แบบเกียร์เกอร์เข้าครบไฟเอนจินไม่มีโชว์นะครับ 4G92 นะครับของคันนี้เกียร์เข้าครบทุกเกียร์นะครับ แต่อาจจะมีรอนิดนึงค่าเข้าเกียร์ดีอาจจะจับช้านิดนึงนะครับ เกียร์แต่เข้าครบปกตินะครับ new cedia คันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วพวกช่วงล่างเอาไปตั้งทรงตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็อาการสะดุดทำคอยเคให้เลยนะครับผมทำคอยเค20ให้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ของคันนี้กำลังยกเกียร์ยกเครื่องอยู่นะครับโอเวอร์ฮอนนะครับผมดูนะครับ ผมล้างทุกอย่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับ เมื่อคืนนี้นั่งล้างโหตัวเตอผมนี่เลอะเทอะแต่น้ำมันนะครับ ล้างเอี่ยมละ เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดหมวยใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยผมต้องล้างก่อนมันเลอะเทอะหมดเลยเต็มหมดเลย เดี๋ยวซีลพวกนี้ต่างๆเนี่ยตาน้องตาน้ำเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ รายการซ่อมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลูกค้ารอนิดนึง นะครับ ใจเย็นนิดนึง งานผมค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับผม มาดูนี่กัน อันนี้ผมก็ล้างเป็นบางส่วนแล้วนะเนี่ยล้างอัดฉีดแล้วเนี่ย คือเนี้ยผมล้างเอี่ยมแล้วเนี่ย ดูนะครับโอ้โหมันเลอะมากเลยเดี๋ยวเอาลมเป่าอีกทีนะล้างทำความสะอาดหมดแล้วนี่ คอยยงคอยแยกที่แรกรถมาสตาร์ทไม่ติดนะสไลด์มานะคันนี้ คอยยงคอยแยกสตาร์ทติดแล้ว แล้วก็ยกเกียร์ลงไอ้ยกเครื่องลงนะครับ overhaul เครื่องเพราะว่าลูกสูบหรือควันมันไหลเยอะเกินด้วย แล้วก็กินน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าแจ้งมาอย่างนี้ แล้วก็กำลังอัดมันมีน้อยพอสมควรผมวัดกำลังอัดดูแล้วก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะยกนะ แต่เครื่องตัวนี้มันติดปกตินะ โอเค เราคุยกันตรงๆ ไม่ต้อง โกหกกันคันนู้นอย่างที่ผมบอกนะครับ เกียร์ที่มานั้นน่ะเข้าเกียร์ดีไม่เข้าแต่ลูกค้าคานมายังไงไม่รู้นะครับ แต่เติมน้ำมันกงน้ำมันเกียร์ก็เข้าได้ปกติก็เลยไปส่งลูกค้าก็คุยกับลูกค้าแล้ว เดี๋ยวยกเกียร์ลง ยกเกียร์เปลี่ยนซีลนะครับทำที่น้ำมันเกียร์รั่วซึมด้วยนะครับน้ำมันเกียร์มันหายลูกค้าเขาก็ไม่รู้มาให้ผมดูแลเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ คันไหนที่มาให้ผมดูแลก็บอกกันตรงๆ อันไหนเสียก็คือเสียอันไหนคือดีก็ดีนะครับ ของคันนี้ดีมากคุณดูครับ ผมล้างห้องเครื่องให้ดูดิเอี่ยมกิ้มเลยนะครับ จะได้มองไปจะได้ไม่ต้องเลอะเทอะโอ้คราบน้ำมัน เยิ้มเต็มเลยไม่รู้ว่าอะไรบ้าง โอเคนี่คอยเค เดี๋ยวผมหาเหล็ก ผมยังไม่ได้เอาเหล็กมารัดนะครับ ก็ประมาณนี้ Cedia คันนี้ผมก็ล้างห้องเครื่องให้แล้วนะ เรียบร้อยแล้ว ใครอยากดูวิดีโอเต็มของผมนะครับ ของคันนี้ที่ทำช่วงล่างนะครับ ที่ทำช่วงล่างเก็บพวกระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับ อันไหนที่เสียหายนะครับ ก็ไปดูช่องทาง YouTube หรือหน้าเฟซผมนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็ทำหลายอย่างเหมือนกันนะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับยางแท่นคงแท่นเครื่อง ก็ประมาณนี้เช็คให้ทุกจุดเลย อันไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ